วิธีคุมห่อถุงใน
ครับ นี่วิธีการห่อ
ถุงตะข่ายกันแมลงครับ อันนี้คือถุงกันแมลง
นี่ห่อกันแมลงใช่ไหมครับ
ครับกันแมลง กันแมลงมารบกวน
อืม
วิธีห่อของเราก็จับข้างบน
เป็น ครับ
หนีบเข้ามา หนีบเข้ามาสองข้าง เขาจะมีเชือกให้มัดผูกก็อยู่ ทำไม่ยากครับ ผูกนี้ก็เรียบร้อยแล้วข้างบน เหลือข้างล่างนี้แล้วขมวดผูก
ข้างล่าง
ล่าง นี้กันแมลง มารบกวน กันพวกลอกกระแตด้วย
อ่า
กันทุกอย่าง
มันมันมันก็มากินด้วยใช่ไหมครับ
ก็มาเขาเห็นลูกมือเขาก็ต้องมากินแหละครับ
อืม
ปีที่แล้วต้องมีที่เห็นหรืออะไรกินหมดเป็นจันๆ
อ๋อ
มันต่ำ
อ๋อครับ อ่า
ถุงนี้ถุงนี้กันฝนกันแดดให้ลูกสวย
อันนี้มันฝนตกใส่นี่มันไม่ไม่เปียกใช่ไหมไม่ขาดใช่ไหม
ไม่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 เปียกครับ ไม่ขาด
อืม
จับสองข้างเข้าหากัน
นี่เป็นถุงเขาโดยเฉพาะเลยเนาะ
ถุงของเขาโดยเฉพาะ ถ้าดีๆเก็บรักษาใช้ได้สองปี
อ่า
ถ้าเราเก็บรักษาดีๆนะเพราะงานนั้นแล้วก็เอาไป
พอพอเราเก็บเกี่ยวแล้วเราก็ถอดออกไปเก็บไว้ได้อีกใช่ไหมครับ
ตาก เนี่ยนะครับ อันนั้น ข้างหลังที่เก็บมาตั้งแต่ปีที่แล้ว
เออครับจับทาง
นี่นี่ของใหม่
อันนี้ของใหม่
ก็มียางเขารัด
ครับ
รัดกันน้ำเข้า ดึงให้แน่น พัน
อันนี้รัดให้แน่นเลยใช่ไหมครับ
รัดให้แน่นเลย
กันกันน้ำไหลลงใช่ไหม
น้ำไหลลงตามก้านไง
อ่า
ความจำ
อันเนี้ย
ไม่ยาก
มันโดนฝนก่อนนะมันเป็นไรไหมครับ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรใช่ไหมครับอืม
ไม่เป็นไร มันปกติก็สองเดือนก็ถึงจะห่อจะหุ้มถุง
อ่าฮะแต่โดนฝนก็ไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไร เสร็จแล้วครับ
นี่แค่นี้ก็เสร็จแล้วใช่ไหมอ๋อก็ประมาณแค่นี้นะครับ
แค่นี้ เสร็จแล้วครับ แป๊บเดียว